ใคร
เดี๋ยวเปิดก่อนแป๊บนึงเปิดก่อนแป๊บนึงไม่เป็นไร
มีอะไรอ่ะบอกมา
เปิดครับเปิดครับเปิด
เดี๋ยวก่อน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 
มีอะไรมีอะไร
ก็มีหมายจับของนายยุทธวีสร้อยคำ ครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง นี่มันขึ้นหรือยังวะ
ก็เดี๋ยวเปิดก่อนครับเปิดก่อนโอเคนะ
อันนี้รถหนูมีอะไรมีอะไรบอกก่อนมีอะไรอันนี้รถหนูมีอะไรมีอะไร
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยว ก็เข้าใจก็
เอาคน
บุก
เราพบคนเราจะหา
ไม่อธิบายก่อนอธิบายก่อน
บุก
เอาอันนี้มา
อ่ะพี่อ่านก่อนอ่าน
เอาไอ้นี้มาเอาเดี๋ยวแสดงตัวก่อน
ลงมาดูลงมาดู
แสดงตัวก่อน
ไอ้นี่ครับ
บอกให้แสดงตัวก่อน
แสดงตัวนะครับ
อ่ะบอกมา
พี่อย่าแย่งกันพูดอย่าแย่งกันพูด
อย่าพูดอย่าพุ่งอย่าพุ่งพูด
ทีละคนทีละคนนะ
หมายจับรับรองสำเนาเรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวคุณชื่ออะไรจากหน่วยงานไหน
เดี๋ยวครับขออนุญาต
พูดทีละคน
อันนี้ การที่จะถ่ายการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจโอเคผมไม่มีปัญหา
พูดคุยข้างล่างครับ
พูดทีละคน
แต่การที่คุณเอาถ้าเกิดคุณจะเอาแชร์หรือไลฟ์สดการที่ปรากฏข้อมูลส่วนตัวของคนอื่นผมเตือนว่าขอให้ระวังเรื่อง PDPA นิดนึง
โอเค
ไม่เป็นไร
แต่เขาบอกว่าถ่ายเองเก็บไว้แล้วจะเอาเป็นพยานหลักฐาน
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ได้ได้
ถ้าเกิดโพสต์แล้วก็ถ้าเกิดผมเสียหายผมเดินคดีก็ต่อ
ได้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 
มาเหอะมาเหอะจัดมาเหอะมัดรวมมา
พี่อธิบายมาอธิบายมา ไม่อธิบายมาจบ
แสดงตัวข้างล่างครับ
อธิบายมาก่อนพี่อ่านหมายมาก่อนเพราะยังไงน้องอยู่ตรงนี้
แสดงตัวแล้วผมอ่านครับ
หมายจับแล้ว
อ่านหมายมา
ครับหมายจับ เลขที่590/2566ครับ
หมายจับของศาลอาญา
ศาลอาญา ครับศาลอาญาลงวันที่30 มีนาคม 2566ครับ
เดี๋ยว
ครับ
อ่านมาอ่านมา
ผมขออนุญาตก่อนว่าคุณ
ไม่ใช่ ดูว่า
สุทวีถ้อยคำ
อ่านมาอ่านมา อ่านมาค่ะ
อ่านมา
เพราะการอ่านหมายเนี่ยต้องอ่านให้คุณสุทวีก่อน
ฟังอยู่ฟังอยู่
เขาก็อยู่ฟังอยู
ฟังอ่ยู่ฟังอยู่
ยืนยันนะครับว่าคุณสุทวีอยู่ข้างหลังนะ
ใช่ใช่ฟังอยู่
อยู่นะ ครับรถกระจกหน่อยครับแสดงหน้าแสดงตาหน่อยครับ
แต่หน้าแค่นั้นเองครับให้
ผมจะได้ว่าเขาอยู่จริง
อยู่ค่ะอยู่
ผมไม่เป็นไรบอกครับผมไม่
ครับรถกระจกหน่อยรถกระจกหน่อย
ลดแล้วลดแล้วลดแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้น ค่ะพี่ไปหา
คุณสุทวีอยู่นี่นะครับเนาะ
โอเคนะ
เดี๋ยวมาแสดงหมายให้คุณสุทวีดู
ครับ
เดี๋ยวเราแจ้งชื่อก่อนครับแจ้งชื่อก่อนครับ
ครับผมว่าที่ พันตรีสุนทรดำรงเนียมครับ
สังกัดไหนครับ
สังกัด กองสืบครับสืบนครบาล
สืบนครบาลที่เท่าไหร่ครับ
สืบนครบาลครับกองกับ4ครับ
กองกำกับ4นะ
ครับเดี๋ยวผมอ่านให้ทางผู้หาฟังรายชื่อ
ฮัลโหล
ทุกคนครับตอนนี้มีตำรวจมาแสดงหมายจับ
ป้า ฮัลโหลป้า
ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
ว่าไง
ของ
อยู่ตรงปั๊มน้ำมันตอนนี้เอิญกำลังโดนหมาย
บังเอิญนะครับผม
ของเรานะ
จับอยู่
เราเคยโพสต์ไว้ที่ว่าเป็นคดีที่ปอท
แห่งราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญาครับ
โอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละวาง
เหตุเกิดวันที่ 2 ธันวาคม 2565 หมู่ 10 ตำบลกระทุ่มแบน อำเภอ ตำบล
ตอนนี้บังเอิญโดนหมายจับอยู่นะคะ
อำเภออ้อมน้อยอำเภอ
ทนายเดี๋ยวทนายมาเรามีทนาย
เกี่ยวเนื่องผู้อาณาจักรเกิดเมื่อวันที่2 ตุลาคม
เรามีทนายเรา
2565เวลาประมาณ
ตอนนี้ตำรวจล็อก
15:30 น.หมายอันนี้เราเคยถูกจับดำเนินคดีอ่ะ อย่างนะโอเคจับไปผิดตัวนะ
ไม่ใช่วันที่28
ไม่ใช่28
และอันนี้คือพฤติการแห่งคดีคืออะไรครับ
ไม่ใช่ อันนี้ เขาแจ้งข้อหา
อ่ะพี่ยาสัน
ไม่ได้สั่นครับไม่ได้สั่น
พฤติการแห่งคดีคืออะไร
พฤติการในคดีอันนั้นรายละเอียดผมไม่ทราบครับอันนี้หมายความ
ละเอียดตรงนี้เดี๋ยว
ผมจับนะ
น้องไปรับที่พนักงานสอบสวนนะครับ
อันนี้ผมจับ
ที่
คนนี้
กองหนึ่งปอท
เดี๋ยวตามไปดีกว่า
เหมือนที่เราเคยไปอ่ะนั่นแหละ
ไป
ไม่ผมไม่ตามผมจะไปกับน้อง
เรามีสิทธิ์
เขาเป็นผู้ไว้วางใจ
งั้นก็ขึ้นด้วยกันก็ได้ไปด้วยกันก็ได้
ถ้าเกิดเราให้การนี่
เฮ้ยไอเดี๋ยวกูไปกับเอิญนะเว้ย
คำให้การของเรานี่จะสามารถใช้ยืนยันในการพิจารณาคดีได้ครับนะแล้วก็ของเรามีสิทธิ์ ที่จะพบนาย หรือผู้ที่จะเป็นทนายครับ
อายมารับบังเอิญนะคะ
และมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติ หรือผู้ไว้วางใจทราบถึงการจับ
ทางนี้ด้วย
แล้วก็ทราบถึง สถานที่ที่ควบคุมตัวในโอกาสแรกจะแจ้งให้ทราบไหม จะแจ้งให้ญาติทราบไหมว่าเราถูกจับ
จะโทรแจ้งใครไหมครับที่ว่าเราจับ
ครับว่าผมจะ
ครับเดี๋ยวผม
ไปที่ปอท
นี่เดี๋ยวพี่
ไป
ใช่
เองผมเป็นผู้ไว้วางใจ
เราจะเอาไป ที่ปอทนะ แล้วใช่เนี่ยไปกับพี่เขา
ถือว่าใช้สิทธิ์แจ้งแล้วคุณเวหาทราบ
ครับผม
ครับ
เราจะไปด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราถูกควบคุมตัวแล้วต้องไปกับพี่เขา กลับไปรถเราไม่ได้นะ
แต่ไม่ ผมจะไปด้วยไปกับน้อง
เนี่ยเราตามไปได้ครับ
ไม่แต่ผมต้องไปด้วยดิ
ก็ไปด้วยที่ครับแต่ว่าคน
ก็ไปด้วยไปด้วย
ค่ะนั่งรถกับน้องไปเลย
นี้ครับ ต้อง
ผมจะนั่งรถไปกับน้องถ้างั้นไม่ให้ไป
ไม่พี่ไปหาเป็นผู้ไว้วางใจได้
ไป
เอิญไปให้น้องมัน
เชิญครับเชิญคนตัวก่อน
นี่สะพายไว้
นี่
ไอ
ถ้าเกิดเราจะตามไปเอง
ไม่พี่ไปหาเป็นผู้ไว้วางใจได้นี่
ได้
ได้ก็นั่ง
มึ
ไม่
งตามไปที่ปอทอ่ะตรงกองปราบอ่ะ
เรา เรื่องนึงครับไม่เป็นไรครับ
ได้
เดี๋ยว ลงเดี๋ยวเขาอยากค้นก่อนนะ
คน
ได้อันนี้เดี๋ยวจะเอาบังเอิญไปที่ปอทนะคะ
ใช่ครับ
นะคะ
เอาทุกคนตอนนี้บังเอิญโดนหมายจับม.112 นะครับ
จับนะคะ
หมายจับศาลอาญาวันที่เท่าไหร่วะ
ให้พี่ไปหาด้วยจะเอาบังเอิญไปที่ปอทนะคะ
ครับแจ้งให้ทราบแล้วครับ เราจะเกิดว่าควรที่เท่าไหร่เลย อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยลุง
พี่ไปหาไปกับน้อง
ประสานทาง
เปิดให้ดูเปิดให้ดู
ทนายสิทธิ์ได้เลยนะครับ
เปิดให้ดูเราเปิดได้ไม่เป็นไรอ่ะเปิดให้
ได้ค่ะได้ค่ะ
มีอะไรผิดกฎหมายไหมหนุ่ม
ดูนะ
จะได้ไม่ช้าเวลาไป
เปิดให้ดูนะเพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับเราเป็นคนเปิดนะ
แล้วก็ชอบมาจับอะไรยามวิกาลเนี่ยแต่กลางวันอยู่ตั้งนานไม่ยอมมาส่งกุ้ยมาอะไร
มาติดเหตุครับงานอื่นเยอะแยะ
อันนี้ ฝากเป็นเอกสาร
เพราะบัตรไปกระเป๋าฝากไว้ที่เพื่อน
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ก็เป็นใบ
เรา
รับ
ดูนะดูนะผมไม่ได้ยัดอะไรเข้าไปนะ ดูเพื่อความบริสุทธิ์ใจกันนะครับ
เดี๋ยวเก็บให้มาเถอะ
เดี๋ยวแก
เสื้อผ้าไม่มีอะไร
เดี๋ยวรอแป๊บนึงดิเดี๋ยวรอให้นี่ลำโพงนี่ลำโพง
เดี๋ยวผมเอาเสื้อไปนี่ไป
เฮ้ย
โอเค
เอาไปด้วยก็ได้
เอาไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอ้ยบัตรประชาชนอยู่กับแกแล้วว่าเอิญ
นี่บัตรประชาชนแล้ว
นะครับตอนนี้หมายกำลังว่อนเลยนะครับผมใครที่ <laughs> กูจะโดนวันไหนวะเนี่ย นี่ตำรวจกำลังมา ควบคุม อันนี้ปิดทางหมดเลยไม่ให้ไปไหนเลย พอดีกำลังจะไปแจ้งความกรณีที่ ถูกคุกคามนะครับแต่ว่าออกจากบ้านมาทนายมารับแล้วก็ออกจากบ้านมาแล้วก็เจอพอดี
มือถือของพี่ผู้หญิงใช่ไหม ไม่ใช่
เอามือถือมานี่ เอามือถือมานี่เลย
เครื่องใช้ปัจจุบันนะ เครื่องใช้อยู่ที่โรงแรมเลยนะ
ถ่าย ถ่าย ด้าน
ใช่ค่ะเพราะว่า ให้หนูมีสองเครื่องค่ะมันเป็นของหนูสองเครื่อง ใช่ค่ะ เป็นของหนูสองเครื่อง
ของน้องมือถื
แล้วน้องเปิดเบอร์ใหม่ใช้กับเครื่องไหนอยู่
อน้องเขาโดนยึดไปแล้ว
แล้วน้องเปิดเบอร์ใหม่น้องใช้กับเครื่องไหน
ถือไปเลยถือไปเลย รถเรา
แล้วเดี๋ยวจะผมขอค้นในรถให้เรียบร้อย
ถอยมาถอยมาถอยมา
เดี๋ยวเราเปิดประตูเลย
ไอเขาจะค้นรถ
เปิด
ไม่มีที่อะไรหรอกค้นไปเถอะ
ตัวคุณไว้เลยนะครับ
เปิดไฟต้น
อันนี้น้ำเรานะแป๊บนึงนะพี่
ค้นเลยครับไม่มีอะไรหรอกครับ
ธรรมดานะ ผมไม่ได้ทำร้ายอะไรหรอกกังวล ครับ ไม่ก็คือเราอยู่ด้วยตลอดอยู่แล้วไม่ได้ห้ามนะครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวน้องเอิญกำลังจะไปถูกส่งตัวไปที่ปอท.ตรงกองปราบนะครับถนนพหลโยธินนะครับอันนี้คือเจ้าหน้าที่แจ้งในเบื้องต้นนะครับอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไปจริงๆที่ไหน ตอนนี้กำลังค้นรถที่น้องเอิญนั่งมาอยู่นะครับ
แล้ว
ใช้เครื่องไหนก็ได้แต่ว่ามันจะเป็น กำลัง เครื่องไหนก็ได้
เอิญไม่ต้องให้การอะไรทั้งนั้นตอนเนี้ย
ไม่ใช่อันนี้ก็คือถามว่า เดี๋ยวเผื่อโทรศัพท์เวลาเขาจะติดต่อญาติแล้วมันไม่สะดวกที่ผมถามมาแค่นั้น
เขาไม่มีญาติครับตอนนี้ผมเป็นญาติเขาคนเดียวครับ
โอเค
เดี๋ยว เราถ่ายไว้ จะมี
กดวาง
อันนี้เป็นเครื่องของเราสองเครื่องเลย
ใช่
เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องของ
นี่ของหนู
ทวีเขาต้องให้เข้าไปเราเปิดดูเลย
ไม่ขอเปิดรหัส
โทรศัพท์น้องเขาโดนยึดไปตั้งแต่วันที่สน.พระราชวังแล้ว
หนูไม่ขอเปิด
จะดูว่าอันนี้เป็นของ
ของหนู
เขาจะไม่เกี่ยว
ไม่ขอเปิดรหัสให้
ไม่เปิดดูตรง setting นะครับว่าเป็นเครื่องของเรา
เฮ้ยเป็นสิทธิ์ของแกนะ
เพราะหนู save ใช่เพราะอันนี้ขายของอันนี้เครื่องส่วนตัวมีลูก
ดูเฟซบุ๊กกัน
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
พี่พวกพี่มาจากปอท.พวกพี่มีเทคโนโลยีในการที่จะ สืบสวนอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องไอ้นี่หรอก ไม่ต้องมาไม่ต้องอะไรหาเรื่องง่ายๆทำหรอกพี่ทำเรื่องยากๆดีกว่า แล้วมีหมายของผมบ้างไหมเนี่ยจับไปเลยดิจะได้ไปพร้อมกัน เอาเป็นเคสได้ไงเอ้า
ยังไม่มี มีเดี๋ยวจะมาบอก
โอ้โห
ฮัลโหลพี่คิม
เรียบร้อยแล้ว
พี่คิม
โอเคไป
บังเอิญโดนหมาย
เดี๋ยวขึ้นคันนี้
ตอนนี้อยู่แถวบางไก่เพราะว่า
เดี๋ยวรบกวนไป รับลูกน้องผมที่เป็นรับรถที่ปั๊มหรือไหม
ปั๊มเนี่ยเดี๋ยว
พี่แจ้งหน่อยว่าคอ
ปอทตรงกองปราบอ่ะมึง กองปราบอ่ะ
ข้างเดลิมิตครับ
แดนเนรมิตแดนเนรมิต แดนเนรมิต ตึกหลังนะเว้ยตึกหลัง
ไปกี่คนผู้ต้องหา
ผู้ต้องหามีคนเดียวครับอันนี้ผมอีกไปอีกคนหนึ่ง
เราไปกันสองคนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ยังไงครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
เดี๋ยวผมก็ไปเอาน้อง
ได้เดี๋ยวพี่เคลียร์ของ
ฮัลโหลพี่ๆครับตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่กำลังจะพาตัวบังเอิญไปที่ปอท.นะครับหรือว่า กองบังคับการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับอยู่ตรง กองปราบถนนพหลโยธินนะครับใกล้ๆแดนเนรมิตนะครับผม ฝากแจ้งทนายด้วยนะครับเป็นหมายจับนะครับหมายจับออกตั้งแต่วันที่30มีนาแล้ว แต่ก็มาเพิ่งมาจับวันที่6เมษายนนะครับผม
แท็กไปด้วยก็ได้
ได้ครับพี่ ใช่เบื้องต้นมุ่งหน้าปอทนะครับ
ถ้าตอนที่เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่อย
ครับ
มันแก้ไขได้
ทางขึ้นเลย
เอาตรงนี้นะครับขึ้นที่ตรงนี้นะครับ
ลิฟต์นี้
ขึ้นตรงนี้ไปชั้น3แล้วก็เดินนะครับหรือว่าจะขึ้นตรงขึ้นข้างบนนะครับ
ขึ้นข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้านะครับ
ครับ เข้าได้ไหม
มันไม่เข้า
ไม่เป็นไรไปจอดตรงขาวแดงตรงนี้
จอดแล้วก็เดิน
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตงี้นิดนึง ข้างบนเนี่ยมันเป็นสถานที่ราชการ พี่ขออนุญาตไม่ไลฟ์สดหรือว่า
ครับผมครับ
เรารู้อยู่แล้วนะ โอเค
ครับ
อย่า
จอดตรงนี้
อย่าตาม
ฮัลโหลครับตอนนี้พวกเรากำลังถึงที่ปอท.แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือ น้องบังเอิญนะครับถูกควบคุมตัวอยู่นะครับใน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นะครับ
พี่
ได้
ครับผมอยู่กับน้องตลอดครับไม่ได้แยกกันไปไหนแต่ว่าเดี๋ยวน้องอายจะตามมาพอดีน้องอายขับรถ ที่คันที่เรานั่งกันมาเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ก็เลยต้องแยกกันผมมากับน้องที่ถูกควบคุมตัว ก็คือเบื้องต้นนะครับก็คือก็ตามที่ตำรวจแจ้งนะครับก็คือตำรวจก็ไม่ได้แจ้ง ผิดอะไรนะครับก็คือมาที่ปอท.ไม่ได้แยก ไปไหนอะไรยังไง
มีไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ราชการนะครับผมถ้าเกิดว่าจะมาให้กำลังใจน้องหรือว่าจะมาติดตามข่าวสารอะไรน้องๆนะครับก็ที่ปอท.นะครับอยู่บริเวณถนนพหลโยธินนะครับตรงข้างๆแดนเนรมิตนะครับที่เดียวกับกองปราบครับผม อยู่บริเวณ ด้านหลังครับอาคารพิทักษ์สันติครับผมตึกสูงๆครับ สู้ๆครับเดี๋ยวอยู่ด้วยกันนี่แหละครับผม บ๊ายบาย